ไรอัน การ์เซีย แขวนนวมแล้ว ดับเบิลยู บี ซี ได้โอกาสอนุมัติคู่ชิงเฉพาะกาลรุ่นไลท์เวทที่ว่างคู่ใหม่ หลังจากที่คิงไร ไรอัน การ์เซีย ดาวรุ่งจากโกลเด้นบอยโปรโมชั่น ชาวอเมริกัน ประกาศแขวนนวมด้วยวัย ยี่สิบสอง ปีเศษ หลังจากที่ต้องทุกข์ทรมานกับอาการซึมเศร้า วิตกกังวลอย่างหนัก จนเขาต้องเข้ารักษาตัวจากจิตแพทย์ ล่าสุดได้มีข่าวออกมาว่าเจ้าตัวได้ตัดสินใจแขวนนวมแล้ว เพื่อที่จะได้ทำการรักษาตัวอย่างจริงจัง โดยรายงานข่าวแจ้งว่าเจ้าหนุ่มรายนี้ได้แจ้งไปทางสภามวยโลกตั้งแต่ประมาณสองสัปดาห์ก่อน โดยเขานั้นได้ขอแขวนนวมเพื่อไปรักษาตัวจากอาการซึมเศร้าและวิตกกังวล ซึ่งตัวเขาต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากในด้านของสภาพจิตใจเช่นนี้มาหลายเดือน จนต้องขอถอนตัวและเลื่อนการชกป้องกันตำแหน่งเฉพาะกาลรุ่นไลท์เวทของ ดับเบิลยู บี ซี ของเขากับฮาเวียร์ ฟอร์ทูน่า อดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทของ ดับเบิลยู บี เอ ชาวโดมินิกันออกไปอย่างไม่มีกำหนด และล่าสุดก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าทางสภามวยโลกได้ริบเข็มขัดแชมป์เฉพาะกาลรุ่นไลท์เวทของเขากลับคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งอนุมัติให้ฮาเวียร์ ฟอร์ทูน่าได้ขึ้นชิงแชมป์เส้นนี้ที่ว่างกับโจเซฟ ดีแอส อดีตแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทของ ไอ บี เอฟ ชาวอเมริกันแล้ว ในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ใน แอล เอ สหรัฐอเมริกานั่นเอง